สวัสดีเพื่อนๆชาวแนวทุกคนนะครับ อยู่กับผมเอง ชื่ออะไรไม่รู้ แล้วผมก็มากับเพื่อนผมโอเค เพื่อนผมแนะนำตัวหน่อยครับ
เอาล่ะครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะคุยตัด
ไม่ตัด <laughs> โอเค อันนี้ลงเลยแหละ โอเค วันนี้ก็จะมาสุ่มชิป วันนี้มาสุ่มชิป เป็นกลุ่มไฮดิปเปอร์ โอเค เนี่ยยังไม่ได้เลยชิป ไฮดิปเปอร์
ฉันจะโชว์ของเจ๋งๆให้ดู
ตัวตัวมันโหด
ก็
รอดูได้เลย
แต่มันไม่มีคนใช้อ่ะบน
ใช้
ที่เขาไม่เขาไม่มีคนใช้หรือมันสุ่มไม่ได้ไปเหรียญไม่เฮียเกิน
ได้โอเค เรามาเรียบเรียง skill กัน โอเคพ้น ตัวนี้ก็อ่ามันมีพิเศษอย่างนึงคือความเร็วไม่จะต่ำกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาโอเค ดูความเร็วความเร็วปกติถ้าความเร็วตัวปกติที่ไม่ใช่ตัวธาตุมืดอ่ะ
คราวนี้จะไม่เจ็บแล้วนะครับ
จะเป็นสามสาม แล้วก็แต่ชิดอ่ะ
ฉันจะโชว์ของเจ๋งๆให้ดูรอดูได้เลย
ความเร็วแค่สามสิบเอ็ดคือจะไม่ให้จะเป็นตัวเปิดไม่ได้ ที่คุณเปิดมาทำอะไร
เป็นคนคาดไฟที่ต่ำกว่า
ธาตุไฟที่แบบความเร็วต่ำอ่ะ
ปีมันต่ำกว่าธาตุมืดมึงคิดดูดิ
โอเค แล้วก็อ่า สมุดบันสมุดบันทึกร่างร่างของชิปแบบร่างของชิป โอเค ศูนย์ทรีศูนย์ทรียศาสตร์อ่าถูกไปเดี๋ยว <laughs> ศูนย์ทรียศาสตร์แห่งระเบิดเพื่อเพิ่มความเสียหายแต่ประเภทสมดุล สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ตีอาตีประเภทสมดุลแรงขึ้นพวกทีมสมดุลอย่างเช่นทีมอาเบลทีมรูดี้ทีมถึกหรือว่าทีมคุณกรณ์ รู้จักกร
แต่ปกติปกติก็ตีกันตายเหรอไม่ใช่เหรอ
<laughs> โอเค แล้วก็อะไร สัมผัสอันหลักแหลมคม อันหลักแหลมคม ทำไมอะไรดูอ่านยากจังวะ สัมผัสอัน
คือ ภาษาไทย
โอเค ลดอัตราบล็อกของศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นานแปด turn แปด turn เลยทีเดียวไม่เหมือนหมาหมากี่ turn จะไม่ได้ช่างแม่งโอเค
หมาหกดี
สมบูรณ์แบบ มีโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ติดให้รับรับผมไม่เลยเลยรับผลบีบบังคับหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเลย ครั้งเลย
หนึ่งครั้งดี
ดูจาก passive skill แล้วกัน skill คือ ลดความเสียหายทั้งหมดที่ตัวเองได้รับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อัศวินทั้งหมดจะได้รับ buff ต้านทานสะท้อน ถือว่าดีมากต้านทานสะท้อนเนี่ย โอเค กรณีที่มีประเภทจู่โจมอยู่ในทีมโจมตีดิ <laughs> อยู่ในทีมสามตัวขึ้นไป ผลต่อไปนี้จะทำงานเพิ่มเติม สกัดกั้นผลคืนชีพของศัตรูคือ not Judas ทุยไม่ใช่จูดาดิ not อันเต้ อันเต้อันตีไม่รู้
มันเกิดไม่ได้บน
มันเกิดไม่ได้ โอเค skill หนึ่งสร้างความเสียหายกายภาพทางกายภาพ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูสี่ตัวสี่ตัวแล้วไม่เอาห้าตัวไปเลยล่ะ
อืม
แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด เมื่อเป้าหมายตาย skill จะลุก skill จะโจมตีลูกโซ่โจมตีลูกโซ่
มันเป็น skill หลุดเกลือมากเลยบอลเพราะว่ามันไม่มีเจาะเกาะบอล เจาะเกาะ
ไม่มีจอโอ้แต่สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดี แต่แค่มันต้องมีเจาะเกาะสักสี่สิบไม่ก็เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ดีละ
อืมแล้วยิ่งเป็นเนี้ยมันดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
โอเค สร้างความเสียหายทางกายภาพ อ่ะถูกอ่านแล้วเนี่ย <laughs> สร้างความเสียหายทางกายภาพ สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ประตูสี่ สี่ตัวศัตรูสี่ตัว มีโอกาสติดสถานะพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่สนพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill นี้ก็อาจแรง skill นี้ก็แรงนะ แต่แค่ถ้าจะเอาผลโจมตีลูกโซ่ใส่ skill สองอ่ะ น่าจะดีกว่า
ได้เอ้ย skill แรกไม่มีเจาะเกาะมันเจาะใครไม่เข้า
บอกจริง ขนาดนั้นเชียว โอเค สร้างความเสียหายทางกายภาพ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูห้าตัว แล้วก็ปรับใช้ก่อนใช้ skill คือมันจะเผาไหม้ก่อนที่ มันจะเผาไหม้ก่อนที่ใช้ skill อืม ทีนี้ก็ปรับใช้ก่อนก็คือ อะไรอะผลดังกล่าวถูกปรับใช้ก่อนทำให้เผาไหม้ปะทุสองครั้งสองครั้งเลยเผาไหม้ปะทุก็คือแบบจะแรงกว่าเผาไหม้ปกตินั่นเอง แล้วก็ทำลายเครื่องป้องกันนานหก turn อืม ไม่แย่
นี่โคตรแรงกว่าออกทีแม่งตายกับไฟเผา
ขอทีไม่ตายก่อนไฟไฟเผาอ่ะ อ้าวเกือบโดน
อืมแล้วเบรกไม่มีอ่ะไฟอย่างเดียวเผาเอาอ่ะ
โอเคเรามาเข้าประเด็นกันวันนี้ก็จะมาสุ่มชิป ดึงกันตอนนี้ โอเคเกวด้าสามตัวเอ๋ย ช่วยช่วยลูกด้วยจงออกมาให้ผมเถิด
อีนะตัวที่สี่อีนะตัวที่สี่เฮ้ย
เกวด้าตัวที่สี่ไม่มี เนี่ยเอาสไปซ์ก็ยืนกับแม่ แล้วแล้วก็ triple เกมดีนะ
ดูไอ้บอลดูไว้
โอเคจะลองสุ่มกัน ก็ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมมันทำไมอยู่เฉยมาสุ่มเพิ่มไม่ต้องแปลกใจเลยไม่มีไรไม่มีไรอยู่เฉยมือก็ลั่น ก็มือมันลั่นนะ โอเคเราจะมาลองสุ่มกันดูดิว่าเราจะได้ห้าสิบเลยหรือไม่ภายในคลิปเดียวหรือว่าไม่ได้เลย
มี บุย เดี๋ยวแน่บอล
จะได้ไหม
คือ
ไม่ได้เลย
ดูไอ้โลโลแรกนี่มันจะออกมันจะออกแสงมาให้มึงตกใจเว้ย
โอ้
<laughs> ทำไมมันเงียบจังวะ
<laughs> ไม่ออกหรอกเดี๋ยวแผ่นแรกก็แดก แดกแล้วแผ่นแรก โอเครอบต่อไป
แสงแรกออกมามันจะแล้วมันจะตกใจ
โอเคแดก เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย Jesus
กูบอกแล้วโดนหลอก
จับไปผสม
เฮ้ยย่อยเป็นชิปไงบอล
โอเคไหนไม่เอา
คือ เฮ้ยแก๊งสามชาติ มันจะได้พบในแก๊งสามชาติบอล
เกงสามชาเลยนะ
ไอ้
เกลือ
เกลือเกลือ
จ่อให้ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวว่าไม่ไม่น่ามีโอเค
นี่ไงตัวแรกมาแล้วบอล
ตัวแรกมาแล้วฝุ่นงอ
ไอ้แพ็กต่อไปได้บอลเชื่อกูแพ็กต่อไป
แต่ต่อไปต้องได้ต้องจัดแล้วแต่ต่อไป เฮ้ย ไม่ใช่ นี่
<laughs> คนเดิมเลยจูโร่งคนเดิมเลย
เอง จูลงดิ จูลงมันจะไหนเนี่ยเอาว่าเรา เฮ้ยอะไรวะไม่ใช่ ที่เสิร์ชเฮ้ยมันออกยากวะนะนี่แผ่นห้าร้อยนะเว้ย เฮ้ย ไม่คิดว่าจะออกให้เปล่าวะ
มาจะออกบอลแต่ไม่ใช่ชิปบอล
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เกลือ
จบแล้ว
เกมไม่เคยปราณีใคร
เอ้ยไม่ออกจริงดิ
ไอ้บอลต้องสุ่มสัตว์เลี้ยงก่อนแล้วสักตัวทักแพ็กบอลล้างดวง
สักแปลกโอ้ไม่ออก
สุ่มสัตว์เลี้ยงสักแพ็กบอลล้างดวง
โอเคงูผีช่วยกูด้วย
ล้างล้างล้างคราบสกปรก
ไม่เอาเฮ้ยสอง ต้องออกแล้วงูผี
สองใบ
งูผีไม่ออก
ไม่เอาไอ้มันเหี้ยกว่าเดิมอีกว่า
หนักกว่าเดิมอีกโอเคเฮ้ยได้บุญมาแล้วนะชิปออกมาเถอะ
ชิปนะบอล
อะไรเนี่ย
ชิปชอบคนเถื่อนเว้ย
โอ้
เราต้องเป็นคนเถื่อนเว้ย
คนเถื่อนป่าเอากระโปรงเถื่อนทุย
คน
เฮ้ย ไม่ออกเออ ต้องออกเร็ว หลายหลายหมื่นเร็วทุยหลายพันเร็ว
แล้วไงบอลไม่ออกเลยไม่ออกค่าตัวแพงเลยเนาะ
ตัวเพลงเนี่ยค่าตัวเพลง มันอายมันอายคนเนี่ยนี่มันอายคน
หกพันเร็ว <laughs> ได้โรซี่ตัวเดียว
โอ้ยพี่เอาไปส่งเหมือนเดิมโอ้ โอ้ เฮ้ย ไม่ออกเลย
มันอาจจะแย่ที่คิดได้นะบอลไม่มีเกดัสเลย
ไม่มีเอ้ยเอ้ยหลายอัน
ไงไลอันสามท่า
สามชาแกงสามชานี่
มันต้องมีเอเดเซียแน่นอน
แต่ต่อไปเอลิเซีย
<laughs>
อีเสีย
ออกมาจริงๆด้วย อืม
เฮ้ยเซลิน
เฮ้ย
เดี๋ยว
เรียกมาครบเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ็คแจ็คเอโด
เฮ้ย
ไอหมอแจ็ค เฮ้ยแต่คบกันสามชาติแล้ว
มันมันติดต่อกันเลยบอล
คือติดต่อกันเลย
ไม่ต่อไปใครแต่
เฮ้ยอย่าซื้อ
ขามาบอล
สามอ่ะ
ขามา
เก่า
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยต่อไปเล็กๆต้องมาเว้ย
เรียกกันเลยบอลเฮ้ย
เลวเว้ย
แผงนี้มันโหลดบอลแผงนี้มันโหลด
แห่งนี้มึงหลุดเฮ้ยเปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเปลี่ยนแป๊บ
โหลด
ไปไหนดีเซิร์ฟไหนดี
แปดแปดแปด
เป็นแปดแปดเฮ้ยเซิร์ฟต้องมาเร็ว
สวัสดี
มาเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อี เว้ย
เฮ้ยแผลมันเยอะเต็มมันต้องออกเต็ม
ออกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
นี่ เด็ก
แย่การไม่มีแสงคือพวกนี้
เฮ้ย ไม่นะไปผม เฮ้ย ไม่ออกเลย ได้เฮ้ยเดี๋ยวได้ตัวเดียว
เกีย
แล้วก็ได้แก๊งสามชาครบครบทุกตัวแล้ว เฮ้ย
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
แพ็กผักหน้าแพ็กหน้าแพ็กหน้า
เอาไอ้แผ่นหน้าต้องมาแล้ว
นี่ว่าแพ็กนี้แหละบอล
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวไหน
บอกแล้วบอกกูบอกว่าแพ็กหน้าแต่ไม่ใช่ตัวไหนไม่รู้ ชี้เรียกอีกแล้ว ไม่ตามมาหลอกหลอน
จบเล่ ไม่เป็นไรเอาเอาเอาไปรวมแม่ง
รวมเป็นเป็นชิปไงบอล
ไปเอาไปรวมเป็นแจ็ค
ไอ้บอลแพ็กนี้ แพ็กนี้
แจ็คแม่งดีกว่า เนี่ยเฮ้ยเอาไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาเร็ว โล
ตัวแรก
เอาไปรวมอ่ะเอาไปรวมเป็นกิริดัตเด้อ
รวมร่างเป็นกินยัดแล้วก็ไปแลกเป็นชิปอีกที
เฮ้ยเอาไป
โอ้ my god
เอ้ย นี่ นี่มวยไม่ออกอ่ะ
อยู่อยู่บอลหมื่นหนึ่งแล้ว
หมื่นหนึ่งแล้ว หมื่นฟองแล้ว
นี่ตาหลา
ด่าละ ด่า นี่ ไม่ออกอ่ะ เครียด จน
เที่ยว
คิดแล้ว
เฮ้ยกระตุกบอลแผลตีกระตุก
นี่ก็ตุกอ้าวไม่ออกบิงบิงจังนี่แหละคังคังจี นี่ไง
คือ
เฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกเว้ย ปรับทีมใหม่เกมด้านสามตัวมันเท่ไป
อัปมงคล
ก็ผมมงคลเลยอ้าว เออไหนวะ ตัวที่สุ่มได้ก็แล้วกัน สี่ตัวนี้ก็แล้วกัน
ยังครบเลย
มันครบเลยเอาให้ครบเลย แจ็คด้วยอ่ะ
หมอแจ็ค
เอาให้ครบเลยโรซี่สองตัว
โรซี่เอาไปได้เลยคลิปแม่บอล
เฮ้ย ดีกว่า เอาเอาลาเนียออก เอาโรซี่เข้าไป
แล้วก็แล้วก็เดฟเดฟที่เราชื่นชม
ปรับ แล้วนี่จากเด็กที่เราชื่นชมอ่ะไปที่ไปที่
นี่
วันนี้
ลบ
โอเคห้าพัน
ต่อดิ
แจ็คเอ๋ย
แพ็กสุดท้าย
แจ็คสุดท้าย
เฮ้ยบอล จังหวะนี้บอล
ฮะ
ได้แล้วบอล
นี่
ได้แล้วบอล
กัน
ได้แล้วเว้ย
ตีตีกัน
นี่ได้ ได้ไปเลย นี่
จบสิ้นแล้ว เริ่มตีนี่เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ตี
มันเงียบ
โอ้เงียบเลย โดยพลังแห่งแห่งอะไร
แรงความเกลือ
เกลือเออ ปิดคลิปแม่ง
เบ้ย
ปิดคลิปแม่งไง
เนี่ยแล้วผมสุ่มไม่ได้แล้วผมเลิกเล่นแล้วนะ เฮ้ย
ตัวอะไรไลอัน
แสนสามชาบอล
ไลอันต้องไลอัน
พีเอลเราพีเอล
ลิเซียโอ้เดาผิดว่ะ
โอ้
เฮ้ยต้องออกแล้ว
เอ๊ะ
โน
จุดจบใกล้มาแล้ว
จบไปแล้ว
ห้าแผ่นสุดท้าย พี่ปอนใบกลางใบกลางมีแล้วปะวะ
ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแจ็ค โรซี่อลิส
โรซี่ตัวที่สาม
โอเล่วือ
ขอองค์เทพธิดาจงคุ้มครอง
โอเคแทนเดฟแทนเดฟที่เราภาคภูมิใจเลย เอาอยู่ในคลังแน่เลยเนี่ย
หาย
อยู่ในคลังเออ ในคลังนี่
นี่
จบสิ้นแล้ว
มันเศร้าอยู่
จงคุ้มครอง
โซเฟส เอ่อดี Seven Knights เจอสาม
ขอองค์ขอองค์เทพขอองค์เทพธิดาจงคุ้มครอง
ไอ้โรซี่สามตัวแล้วเหรอ
มา กำจัดล้างบาปมัน
สี่รอบเออ
สี่รอบเฮ้ยกระตุก นี่ตรงมีแน่
ระดับ E นี่
อี
เฮ้ยใบทองวะ ใบทองตัวอะไรเดาดิ
ลินวันลิน
เอ่อกูเดาว่า อ่า อะไรดีวะ
ลินลิน
กูต้องเลกันเลฟไอ้มึงเชื่อใจเลกันเลฟเฮ้ยเวท โลโล
โลโล ตัวที่โคตรตกเลยฟรียา
มามามาแทน
มาแทนนะ
ไฟย่ามาแทนเลกันเลฟเลย สามรอบสุดท้ายครับท่านผู้ชมเลย
โอ้
เห็นเปล่า
นี่
เห็นไหม
เลอันเลอัน
ไอ้อะไรอัน
เลอันจริงด้วย เลอัน
ใบเทาเดาไม่เคยผิด
มีสามตัว
ยังสามท่า จะหมดแล้วเหรอแดงโอ้ โอ้
แผ่นสุดท้าย
ด้วยพลังแห่งแก๊งสามชา
ขอ
ไอ้บอลนี่โรตี้สามตัวเลยแหละมัน
จงคุ้มครอง
ด้วยพลังแก๊งสามชา เอ่ออะไรวะ เอ่อเดี๋ยววะ คณะปฏิวัติ ด้วยพลังแห่งแก๊งสามชาคิริอู
เหล่าดวงดาวจงรวมตัว
ขอองค์เทพธิดาจงคุ้มครอง
วิวัฒน์อ๋อ คิริอู
มี ร่างห้าดาวด้วยเหรอ
เป็นการต่อสู้ที่แสนจะง่ายดาย
ฮะ
ร่างห้าดาวมันย่อยอย่างเงี้ยบนอัปมงคลเก็บไว้ได้ดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเดี๋ยวจะมีอะไรให้ดู
ฉันว่าไว้ฉันว่าไว้อย่างนี้
โอเคไว้เอาหมอแจ็คกับจูดาไปตรงนี้เลยเอ้ย
ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร
เย้
เดี๋ยวเดี๋ยว จะเปิดอะไรให้ดู รอบสุดท้ายแล้ว
จะเปิดให้ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก๊งสามชาบูชาแดกแดกแก๊งสามชา
เจ้าถามชาท่านผู้เจริญ
เฮ้ยเดี๋ยวตอนเราต้องเปิดกล่อง
หมายมา
เราต้องเปิดกล่องเอสก่อน สามกล่อง
อืมสามกล่อง
เฮ้ยกล่องเก้า
สามารถ สุ่มเลย
โอเค
สุ่มเลย
ซุ่มก่อน ซุ่มอุ้ย รอบสุดท้าย
นี่แหละบอลความชิบหาย
ขอเจ๊มันก็ยังดี
ชิบหาย
ไม่รู้ด้วยโอ้จบสิ้นแล้วโอ้
ชิบหายบอล
โอ้ เฮ้ย ไดอา เอามาทำไม
ออกเกือบทุกตัวแต่ไม่ใช่ชิป
โอเคโอ ปรากฏว่าเรา ได้ตัวแดมห้าตัวกันนะภายในหนึ่งหมื่นแปดพันบี้ ได้ตัวแดมห้าตัว ใช่ห้าตัวที่ไม่มี ที่ไม่มีคลิป โอเค
ไรชิป
โอเคได้เปิดอะไรให้ดู ดูไว้ดูจำจะนำไปใช้ นี่บวกห้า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  บวกห้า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 ห้าห้า ห้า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  ไอ้ผมแค่ห้าตัว
มันน่าย่อยจริงเลย
แล้วก็
จี้เลย
ห้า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  ห้าแล้วก็ห้าแล้วก็ห้าห้า เอาไปถมที่
เอาละไปย่อยไปย่อยกันบอล
มันไม่ใช่เฟล
Mission Fail
ร้องไห้แป๊บ เฮ้ยแต่เราก็เองแลกได้นะโอเคมันก็จะมีกิจกรรมผสมอยู่ไม่ใช่นี่ดิอันนี้ อ๋อไม่ใช่ เอ้ยหล่นหมดแล้ว พอดีเกลือผมผมเลยหล่นหน่อยนี่ไง แรกผม เฮ้ยแต่ไม่ดีกว่าแจ็คแรกคือจืดอะทุยไม่ใช่ดิเอาแจ็คดีกว่าเนี่ยชิปอย่าเพิ่งใช้ตอนนี้หรอกผมว่าไม่คุ้มอ่ะเอาเอาแจ็คดีกว่าแจ็คคุ้มกว่า
แจ็คหมอแจ็คไง
แจ็คหมอแจ็คเลยเอาแจ็คห้าสิบอะ แรง skill เขาค่อนข้างแรงกับ skill หมอแจ็ค เฮ้ ปรากฏว่า fail
มันแฟร์
เลย เครียด เครียดเครียดเครียด เครียดจนกินได้ โอเคปรากฏว่าคลิปนี้ก็ปรากฏไม่มีอะไรมากฟูมไม่ได้ไม่รู้ว่าจะได้รีวิวจะไม่รู้ว่าจะได้รีวิวไหมถามว่ารีวิวได้เปล่ารีวิวได้ถ้าผมไปแลกมาแต่ผมไม่แลกหรอกเชื่อผมสิ
รัด
เจดีดัตเลย โอเคผมก็จบคลิปไว้เท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็ติดกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมข่าวสารใหม่ๆจากผมได้นะครับก็ผมตีห่างจากคลิปก่อนเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วผมแบบ ต้องเรียกว่าขี้เกียจลงคลิป ขี้เกียจลงคลิปเลย
ขี้เกียจลงคลิปไม่มีคอนเทนต์
คลิปไปเท่านี้นะครับโอเคบ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยว
บายบาย
บ๊ายบาย